ก่อนที่แบบว่านัดรวมกันบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวรออะไรดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันบ่อยๆขึ้น ก็ขอบคุณเบบีทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เอ่อวันนี้ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับพี่ออฟล่ะครับมีอะไรอยากบอกแฟนๆไหม
ครับ ก็อยากเจออีกครับ อยากเจออีกเรื่อยๆเลยครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ อุตส่าห์แต่งตัวกันมา แล้วก็ตื่นมากันตั้งแต่ตีห้าครึ่งมาแต่งตัวกันนะครับ ซึ่งเรายังไม่ตื่นเลยนะจ๊ะตอนนั้นนะครับ ก็อยากให้เอ่อทุกๆคนอินซังซังไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะได้เจอกันอีกครับ
ครับสุดท้ายนะครับผลงานนะครับเออสุดที่ลง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
ได้ท่า
噂のタイミング
ได้ท่ายัง
忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。
อ่ะไป เต้นเป็นคู่
青い影が揺れる街角。
เฮ้ยคู่นี้พร้อมเพรียง แรงอีกไม่ได้แรงกว่านี้แรงกว่านี้แรงกว่านี้เอ้ยไปเอ้ยไปอ่ะกลับไปแรงเออเออโอเคพร้อมเพลงแรกและท่าแรกมาครับอ่ะต่อไป
ยับเลยเนี่ย
ไม่ไม่หมายถึงว่า
เอ้ยโยกยับเลยเหรอ
ได้ดูได้ดูบ้างบางเพลงที่แบบว่าดัง ๆอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเออก็ลองเต้นตามอะไรเงี้ยไง แต่ว่าในที่นี้เบบีกันเชื่อว่าทุกคนเต้นเก่งอยู่แล้ว
เออ ทำไมล่ะทำไม
เพราะว่ากันบางทีเขาไปงานนู่นงานนี่โอ้โหเบบีเต้นเวอร์เลย
ใช่
ใช่ทุกคน
เต้นสู้ตายเหรอ
เนี่ยโดยโดยเฉพาะโดยเฉพาะสองคนเนี้ย
เออ
โอ้ยับ
เหรอ
ยับจริง
ยับนี่คืออะไรเสื้อหรือว่าเต้นเต้น
โอ้โห พื้นนะยับเลย